อะไรทำอะไร
กินมาม่า
กินมาม่า
นี่
อ๋อกินมาม่า ฉีกดิฉีกซองดิ ฉีกดีๆเดี๋ยวมันหก
โอ้
ฉีกปากให้กว้างเลย ใส่แต่ผงนี้เนาะ ถอดปลั๊กก่อนให้แม่ ให้ยายถอดปลั๊กให้ ยายทำไม่ได้ยิน เดี๋ยวมันจะช็อต
เดี๋ยวลูกไปส่งใส่เองนะ
เออ
ใส่นะ
มันจะหกปุ๊บอ่ะกด เออ ใส่น้ำเยอะไหม พอพอพอแค่นั้นแหละ น้ำเยอะเกินเดี๋ยวมันจะ นี่เดี๋ยว อบไปก่อน อืม วางไว้ตรงนี้ก็ได้ช้อนอ่ะ อบไปก่อนนั่งรอ นั่งดีๆนั่งให้
นี่คือสีเขียว
นั่งให้เป็นระเบียบ อืม กินเองเป็นด้วย กินเองเป็นต่อไปอ่ะ รอก่อนประมาณสามนาที นั่งสมาธิ
นั่งสมาธิที่ไหนนะครับ
<laughs> นั่งสมาธิรอ <laughs> เดี๋ยวกลับกลับด้านก่อน กลับด้านก่อน อืม ความร้อนไม่ทั่วถึง น้ำไม่ค่อยร้อน น้ำมันไม่ค่อยร้อนนะมั้ง
มันร้อนมันลวกได้
โอ้ยนั่งนั่งนั่งดิดิ อืม น่ากินแล้ว อืม กินตอนอุ่นๆเนี่ยอร่อย นั่ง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 กินให้เป็นระเบียบจะนอนกินได้ไง
อยากนอน
เอออยากนอนไปนอนก่อนไปลุงจะกินเอง
โอ๊ยไม่เอา
มาชิมดูก่อน โอ้
ยี่
อ่ากินกิน แล้ว
เย้ เย้
ไปเอาส้อมไปเอาส้อม
เย้ ลุงก็เอาส้มให้ลูก
อ่ะ
ลุงเป็นคนทำให้ลุงก็ไปส้ม
เอากินกับอันนี้ก็ได้ไม่ต้องเอาส้อมก็ได้
เอาส้มด้วยค่ะ
อยากกินทำไมต้องขี้เกียจ
โอ๊ย
ไปเอา อยากกินทำไมต้องขี้เกียจ
อยากให้ดูนะกิน
เออไม่ต้องขี้เกียจเวลา
อยากให้ดูนะว่ากิน
ต้องรู้เองมั่งดิ ไม่ต้องให้บอกให้สอนเรื่อยๆต้องรู้เองกินเองได้เป็นด้วย จะได้เก่งโตขึ้นอ่ะ ทำเองอะไรกินเองได้ ซื้อมาม่ามาซองเดียวก็กิน ไปโรงเรียน ทำให้เย็นก่อนนะ เย็นแล้ว อ่ะกินเลยอร่อยมากเนี่ยลุงชิมแล้วชิมอีกมันอร่อยดิ อืม อืมกินเลยกินเรียก เอฟ ซี กินด้วยกัน
ไอซีมันกินได้กันครับเย้
กินโชว์คำใหญ่ๆทำโต
ทำตัวตัวเลยมันร้อน
ๆ <laughs> ร้อนที่ไหนมันอุ่น
มันร้อนค่ะ
อุ่นที่เจอมันอุ่นนั่น นั่นไง ยกคำโตๆลุงลุงจะถ่ายคลิปดีๆเออ เอออย่างนั้นอ้าปากด้วยฮาบอย่างนั้นด้วย ฮาบเออโอเค แซ่บบอ แซ่บสำได
อืม
สำไดสำนี
อืม
โชว์ เอฟ ซี แซ่บๆยังไง นี่อันนั้นเบนไม่ใช่
เอาขึ้นเอาขึ้น
ตั้งอย่างนี้ดิ
ไม่เอา
อืมไม่เอา
ไม่ดี
เดี๋ยวก็ เอฟ ซี เขา ไม่ดูอยู่
เออ
ไม่ดีไม่ดี ทำทำไม่ดี เอากินกินกิน อันนี้ทะเลนมา
เล่นเลยลุงอ่ะ
ต่อไปไม่ให้กินแล้วถ้าเป็นแบบนี้
โอ๊ย
เออยายก็ดูโทรศัพท์ ครับเนาะ เสียงดังเนาะ โอ้โห แสบบอเสียงเสียงไม่ชัดหรอเสียงวายุมันไม่ชัดหรอ ยุกินเสียงไม่ดังนี่
คุณเอาเลย
คีบคีบตรงนี้ นะคีบ
ลูก
คีบใส่หูนะ คีบใส่ติ่งหู ไปคีบตรงนั้น มาม่ามันก็หกใส่ ใส่หัวไม้ดิ
ฮัลโหล
เวลากินมาม่ามันจะหกใส่หัวไม้นี่มีคีบคีบไว้ติ่งหูนี่
ไม่เอา เนี่ยกินแบบลองก็ได้
นี่คีบคีบไว้ติ่งหู ทำเสียง
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยว ไม่ไม่ไม่ข้าง
ไม่เอาไม่เอาไม่
นี้นี่เอาไว้ข้างนี้ เออเอาไว้ใกล้ๆปาก เออ เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวคลิปจะยาวไปนะแค่นี้แหละครับทุกทุกคน ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมให้กำลังใจครับผม อ้าวแซ่บๆ นี่ ขออนุญาตกินกันครับบ๊ายบาย สวัสดีครับ พูดหน่อยดิพูดหน่อย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะได้ไง
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ไอ้นี่ ไอ้นี่มันเป็นตุ๊ดอยู่หรอ มา เอาไม้มา บ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายคลิป
มามา พอแล้ว ลุงอยากไป